รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บนโลกที่แสนกว้างใหญ่ใบนี้ของเรายังมีมากมายเรื่องราวให้เราได้ค้นหายังมีอีกนับหมื่นพันแขนงศาสตร์วิชารอให้เราไขว่คว้าเอามาใส่ตัว จงอ่านจงเรียนรู้อย่าหยุดยั้งมันจะเป็นพลังเป็นอาวุธทางปัญญาจงอย่าหยุดไขว่คว้าหาวิชาเพื่ออนาคตข้างหน้าของเราเองโอ้โอ้ รู้อะไรไม่สู้รู้วิชามีอะไรไม่ดีเท่ามีการศึกษา จงไขว่คว้าความรู้
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการตะวันยิ้มค่ะเช่นเดิมนะคะยิ้มรับกับการศึกษาดีๆที่หลากหลายรูปแบบและวันนี้พาคุณผู้ชมมาร่วมเกาะติดสถานการณ์การศึกษาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เช่นเดิมค่ะและเราจะพาคุณผู้ชมค่ะมาดูนะคะการเรียนรู้ของน้องๆซึ่งเป็นลูกพระดาบสที่นี่โรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้นั่นเองค่ะน้องๆที่นี่เขาจะได้รับการฝึกฝนนะคะทั้งเรื่องของคุณลักษณะการเป็นคนดีมีคุณธรรมและมีระเบียบวินัยขณะเดียวกันที่นี่ค่ะก็ได้จัดการเรียนรู้ให้น้องๆได้ฝึกทักษะอาชีพจบไปมีงานทำและมีคุณภาพอย่างแน่นอนค่ะส่วนบรรยากาศของการเรียนรู้วันนี้จะเป็นอย่างไรนะคะคุณผู้ชมค่ะเราไปดูภาพบรรยากาศกันก่อนเลยค่ะ
บนโลกที่แสนกว้างใหญ่ใบนี้ของเรายังมีมากมายเรื่องราวให้เราได้ค้นหายังมีอีกนับหมื่นพันแขนงศาสตร์วิชารอให้เราไขว่คว้าเอามาใส่ตัว
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมคะได้เห็นภาพบรรยากาศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะการฝึกฝนของน้องๆค่ะซึ่งเป็นลูกพระดาบสได้รับโอกาสนะคะการเรียนรู้
จง อ่านจงเรียนรู้อย่าหยุดยั้งมันจะเป็นพลังเป็นอาวุธทางปัญญา
เรื่องของการฝึกทักษะวิชาชีพนั่นเองค่ะที่นี่โรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะให้โอกาสกับน้องๆนะคะที่อยากจะฝึกเรื่องของอาชีพไม่มีรายได้และก็เป็นน้องนะคะที่มีคุณสมบัติพิเศษซึ่งที่นี่ค่ะสามารถรับน้องๆนะคะเข้ามาเรียนรู้ในสาขาวิชาอาชีพที่ตนเองชอบและขณะเดียวกันค่ะที่นี่เป็นโรงเรียนในพระบรมราชานุเคราะห์นะคะของพระบรมวงศานุวงศ์ตั้งแต่ในหลวงรัชกาลที่เก้าในหลวงรัชกาลที่สิบและหลังจากนี้ไปนะคะน้องๆเยาวชนกลุ่มนี้ค่ะเขาจะเป็นกำลังแรงงานที่สำคัญและเป็นแรงงานที่มีคุณภาพไปอยู่ในสังคมเป็นคนดีมีคุณธรรมสร้างสังคมที่มีความสุขและเกิดสันติสุขนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปดูบรรยากาศทั้งหมดทั้งมวลและก็ความรู้สึกของน้องๆในฐานะที่เป็น ลูกพระดาบสว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรบ้างค่ะถ้าพร้อมแล้วเราไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
Play and Learn.
ผมเป็นลูกพระดาบสครับ ผมชื่อนายอัรฟานบือราเฮงครับ มาจากจังจังหวัดปัตตานีครับ
ผมลูกพระดาบสครับ ผมนายมหามะโซฟีมเตาะซาตูครับ มาจากจังหวัดสงขลาครับ
ผมรู้สึกดีใจครับที่ได้เป็นลูกศิษย์โรงเรียนพระดาบสครับ
ผมลูกพระดาบสครับ ผมขอปฏิญาณว่า ผมจะเป็นคนดี เอาความรู้ไปสร้างอาชีพครับ
รู้สึกดีใจครับ แล้วก็ประทับใจครับ ฝึกระเบียบวินัย แล้วก็การเรียนรู้ ผมภูมิใจที่เป็นลูกพระดาบสครับ
ผมเป็นลูกพระดาบสครับ ก็ ดีใจครับ เป็นเกียรติมากเลยครับ
โรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นโรงเรียนแห่งที่สองของมูลนิธิพระดาบสจัดตั้งขึ้นด้วยพระราชหฤทัยห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบรมวงศานุวงศ์ที่มีต่อเยาวชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีพระราชดำริว่า เยาวชนในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มีปัญหาสำคัญคือขาดการศึกษามูลนิธิพระดาบสสามารถให้ความช่วยเหลือได้อย่างเหมาะสมเนื่องจากสอนเน้นการปฏิบัติได้จริงและนำไปประกอบอาชีพได้จริง มูลนิธิสนองพระราชดำริโดยใช้ต้นแบบหลักการและวิธีเดียวกันกับโรงเรียนพระดาบสแห่งแรกที่กรุงเทพมหานครมาประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับบริบททางสังคมศาสนาและวัฒนธรรมท้องถิ่นเพื่อให้เยาวชนนอกระบบโรงเรียนที่ใฝ่เรียนใฝ่รู้มีโอกาสเล่าเรียนด้านอาชีพที่เหมาะมีคุณธรรมมีจิตสำนึกที่ดีในการอยู่ร่วมกันท่ามกลางความแตกต่างอย่างหลากหลายรวมทั้งมีอาชีพอันเป็นส่วนสำคัญที่จะสร้างเยาวชนเหล่านี้ให้เป็นพลเมืองดีเป็นที่พึ่งของตนเองครอบครัวชุมชนและประเทศชาติ
อ่าเรียนจบการศึกษาป หก นะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นก็ไม่ได้เรียนอีกเลยนะครับ ไป ทำงานต่อที่กรุงเทพ มีงานทำ แต่พอกลับมาอยู่บ้านการศึกษาผมเรียนจบแค่ป หก เลยเลยไม่มีงานทำครับ แล้วก็ได้เห็นโอกาสทางออนไลน์เขาว่าเขาเปิดรับสมัครเปิดโอกาสณรั้วแห่งนี้ ผมก็เลย มาสมัครเรียน แล้วก็ตั้งใจว่าจบไปแล้วจะมีงานทำเหมือนคนอื่นให้ได้ครับ ที่ผมเลือกที่นี่หนึ่งฐานะทางบ้าน ไม่ค่อย ยากยากจนนะครับ แล้วก็สอง เห็นรุ่นพี่ที่ผ่านมานับตั้งแต่รุ่นสิบรุ่นสิบเอ็ด รุ่นพี่ที่จบไปแล้วมีงานทำกันทุกคนครับ
ก็ ทำงานอยู่ครับ เป็นทำงานที่ทำไม่ไม่ได้ทำประจำครับ
แล้วรู้ข่าวว่าที่นี่สมัครได้ยังไงเอ่ย
รู้จากญาติครับ ลูกของญาติมาเคยมาเรียนที่นี่แหละครับ
ก่อนหน้านี้เคยทำงานที่กรุงเทพครับ เป็นรปภครับ อยากเรียนครับ แล้วก็อยากมีอนาคตที่ดีครับ
ก่อนหน้านี้ก็ ออกทะเล ทำงานทั่วไปครับ ดีใจครับที่ได้เข้ามาครับ ที่ผมเลือกเรียนที่นี่จบเร็วมีงานทำครับ
รับจ้างทั่วไปครับ ที่บ้าน แล้วก็ ซ่อมมอเตอร์ไซค์เป็นของตัวเองครับ เพราะอยากมาหาประสบการณ์เพิ่มครับ อยากได้อาชีพเป็นของตัวเองครับที่เป็นหลัก
เพิ่งจบศึกษาชั้นมัธยมม หก ครับ เพราะว่า มีความตั้งใจอยากจะเป็นช่างครับผม ต้องมีระเบียบวินัยครับที่เข้มข้นครับผม รู้จักจากเพื่อนครับจากรุ่น สิบสาม ครับผม ตั้งใจแล้วก็ ต้องทำให้สำเร็จครับผม
ซึ่งที่นี่ค่ะ โรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ คุณผู้ชมค่ะ ปัจจุบันค่ะ มีนักเรียนเป็นรุ่นที่ สิบสี่ จำนวน หนึ่งร้อย คน ทำการสอน ห้า หลักสูตรด้วยกันค่ะ ในสาขาช่างยนต์ และเครื่องจักรกลการเกษตร สาขาช่างสีรถยนต์ สาขาช่างจักรยานยนต์ สาขาช่างไฟฟ้า และสาขาช่างเชื่อมนั่นเองค่ะ นักเรียนทุกคนนะคะ ต้องเรียนหมวดวิชาเตรียมช่าง ห้า เดือนด้วยกันค่ะ ก่อนเข้าสู่การเรียนหมวดวิชาเฉพาะอีก สาม เดือน และต่อจากนั้นก็จะเป็นการฝึกงานในสถานประกอบการนั่นเองค่ะ และบรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ ก็เป็นการฝึกทักษะของศิษย์พระดาบสรุ่นที่ สิบสี่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หมวดวิชาช่างพื้นฐาน ซึ่งก็จะมีทั้งงานเครื่องกลมือค่ะงานเครื่องกลมือนะคะน้องๆค่ะ ก็จะเรียนการร่างแบบบนชิ้นงาน วัดขนาดอย่างละเอียดเพื่อเตรียมในการขัดชิ้นงานค่ะ และใช้เครื่องเจาะเหล็กนะคะ งานเลื่อยมือ รวมไปถึงงานขึ้นรูปตกแต่งผิวชิ้นงานนั่นเองค่ะ ส่วนสาขาซ่อมรถจักรยานยนต์ค่ะ น้องๆก็จะได้เรียนรู้การประกอบล้อและยาง การถอดประกอบฝาสูบ และการตั้งระยะห่างวาล์ว ส่วนสาขาช่างซ่อมรถยนต์นะคะ น้องๆศิษย์พระดาบสค่ะ ก็จะได้ฝึกการถอดประกอบล้อ และทดสอบการถอดประกอบล้อ ถอดประกอบระบบเบรก ซึ่งก็จะมีระบบเบรกแบบดิสเบรกหน้า และระบบดรัมเบรกหลังค่ะ และสาขาช่างซ่อมเครื่องจักรการเกษตรค่ะ ซึ่งสาขานี้นะคะน้องๆค่ะ ก็จะได้เรียนรู้เรื่องของการฝึกการถอดประกอบ และการทดสอบการถอดประกอบชิ้นส่วนของเครื่องจักรอเนกประสงค์นั่นเองค่ะ สาขาช่างเชื่อมค่ะน้องๆจะได้เรียนรู้เรื่องของการแนะนำรหัสลวดเชื่อมอัตราการใช้ไฟให้เหมาะกับลวดเชื่อมการเปลี่ยนกระจกหน้ากากเชื่อมรหัสกระจกหน้ากากเชื่อมนะคะและรวมไปถึงการเลือกเครื่องมือเชื่อมประเภทเครื่องเชื่อมขนาดของกระแสเครื่องเชื่อมการเลือกขนาดของสายเชื่อมต่อขั้วเชื่อมและงานเชื่อมอาร์คจุดค่ะนอกจากนั้นนะคะก็มีงานเชื่อมอาร์คจุดทับแนวด้วยค่ะนี่ก็ถือว่าเป็นทักษะเบื้องต้นที่น้องๆจะได้เรียนรู้ในสาขาช่างเชื่อมนั่นเองค่ะ และส่วนสาขาช่างไฟฟ้านะคะน้องๆจะได้เรียนรู้เรื่องของการฝึกทักษะการใช้เครื่องมือทางไฟฟ้าการเดินสายไฟฟ้าบนผิวผนังด้วยเข็มขัดรัดสายบนผนังไม้ค่ะจุดต่อสวิตช์และเต้ารับตามแบบที่กำหนดรวมไปถึงการตรวจสอบนะคะหลังจากเดินไฟเรียบร้อยแล้วว่าใช้การได้หรือไม่หรือมีข้อติดขัดอะไรก็จะได้กลับมาปรับปรุงแก้ไขอีกครั้งหนึ่งค่ะ ส่วนสาขาสุดท้ายนะคะนั่นก็คือสาขาช่างก่อสร้างค่ะน้องศิษย์พระดาบสของเราค่ะก็จะได้ฝึกปฏิบัติงานการก่ออิฐเพื่อการก่อสร้างเบื้องต้นและฝึกปฏิบัติการจับเหลี่ยมเสาก่อนฉาบปูนนั่นเองค่ะ น้องๆทุกคนค่ะมีความตั้งอกตั้งใจและกระตือรือร้นในการเรียนรู้และฝึกปฏิบัติเป็นอย่างดีค่ะและนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของความภาคภูมิใจที่เรารับน้องๆมาเป็นศิษย์พระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
ผมและเพื่อนๆนะครับ ได้รับโอกาส จากในหลวงนะครับ และก็รู้สึกดีใจนะครับที่ได้มาศึกษาใน รั้วแห่งนี้ครับการศึกษานะครับ ผมว่าการศึกษาสำคัญมากนะครับเพราะว่า เราสามารถต่อยอดสร้างอาชีพได้หลังจากที่เรียนจบไปแล้วผมตั้งใจแล้วครับว่าจบจากเรียนแล้วก็ฝึกงานเสร็จแล้วครับผมตั้งใจว่า จะไปออกไปหาประสบการณ์สัก สี่ห้าปีแล้วก็กลับมาเป็นนายตัวเองครับ
ที่ผ่านมาก็เรียนช่างเชื่อมก่อนครับ
ค่ะที่นี่เขาฝึกอบรมอะไรเราอีกบ้างเอ่ย
อบรมเรื่อง ระเบียบวินัยครับ ตรงต่อเวลาแล้วก็ความรับผิดชอบครับ
ทำไมถึงเลือกช่างยนต์คะ
เพราะว่า แถวบ้านไม่ค่อยมีครับ น่าจะน่าจะเปิดอู่เล็กๆทำแถวบ้านครับ
ช่างยนต์ครับ
ทำไมถึงเลือกช่างยนต์คะ
มันเป็นความฝันตั้งแต่เด็กๆแล้วครับจะไปเปิดอู่เล็กๆครับผม ในหมู่บ้านครับ
ระเบียบวินัยมีระเบียบวินัยมากขึ้นครับผม แล้วก็ต้องมีความตั้งใจในการเรียนครับผมเอ่อก็พอได้ครับผม <laughs> ชอบช่างสีรถยนต์ครับ อยากเปิดร้านเป็นของตัวเองครับผมช่างสี
บนโลกที่แสนกว้างใหญ่ใบนี้ของเรายังมีมากมายเรื่องราวให้เราได้ค้นหายังมีอีกนับหมื่นพันแขนงศาสตร์วิชารอให้เราไขว่คว้าเอามาใส่ตัว จงอ่านจงเรียนรู้อย่าหยุดยั้ง
ให้ผม ได้มาฝึกงานณรั้วแห่งนี้ครับ ศึกษา แล้วก็มอบงานให้ผมนะครับฝากถึงน้องๆรุ่นรุ่นต่อไปนะครับ ถ้าใครอยากฝึกระเบียบตัวเองอยากฝึกวินัยอยากมีลงต่อเวลา หรืออยากมีงานทำนะครับแนะนำมาเรียนได้นะครับที่นี่ครับ
ก็อยากจะบอกน้องๆพี่ๆที่อยากจะเรียนโรงเรียนพระดาบสแห่งนี้ ก็เรียนฟรีครับ ไม่ต้องเสียตังค์ อะไรเลยค่าชุดค่ารองเท้า ที่ที่พักแล้วก็อาหารการกินฟรีทุกอย่างครับ ก็ต้องขอบคุณ คนที่ให้โอกาสมาเรียนณโรงเรียนแห่งนี้ ก็ ดีใจครับที่มาถึงจุดนี้ได้เพราะ ที่นี่เหมือนกับเรียนชีวิตคนหนึ่งได้เลยนะครับ เพื่อเป็นอนาคตที่ดีครับ
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ ครับที่ให้โอกาสผมได้มาเรียนที่นี่ครับ อยากให้มาเรียนที่นี่ครับ สนุกดีครับ การเรียนฟรีครับ ได้เป็นพลเมืองที่ดีมีอาชีพอนาคตที่ดีต่อไปครับ
ผมขอบคุณ ที่ได้มาเรียนที่นี่ขอบคุณครับ ผมอยากให้น้องๆมาที่นี่เยอะๆครับเพราะที่นี่สร้างโอกาสสร้างอาชีพครับ
ขอบคุณทุกๆท่านที่ให้โอกาสผมมาเรียนที่นี่ครับ แล้วก็ขอบคุณอาจารย์ที่ให้ความรู้กับผมครับ
อยากขอบคุณที่ให้โอกาสสร้างอาชีพ แล้วก็มีความรู้พื้นฐานต่างๆครับผม โรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้เรียนดีมีวินัยสร้างอาชีพครับ ถ้าอยากมีความรู้ มีวินัยแล้วก็ สร้างอาชีพต้องมาเรียนพระดาบสครับผม
คุณผู้ชมคะหลังจากเห็นบรรยากาศการจัดการเรียนรู้ของน้องๆแล้วนะคะลูกพระดาบสที่นี่ค่ะเขามีระเบียบวินัยและเน้นเรื่องของทักษะวิชาชีพค่ะและตอนนี้เรานั่งอยู่กับท่านผอ.โรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะเรานั่งอยู่กับท่านผอ.พิรศักดิ์รัตนะนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ ท่านผอ.ขาเมื่อสักครู่ไปคุยกับน้องๆพระดาบสมาเรียบร้อยแล้วอยากจะให้ท่านผอ.พูดคำจำกัดความของคำว่าลูกพระดาบสให้ฟังหน่อยค่ะ
ลูกพระดาบสนะครับก็ เป็นเด็กนะครับเยาวชน ที่ได้รับโอกาสจากในหลวงรัชกาลที่เก้าที่สิบและก็พระบรมวงศานุวงศ์นะครับให้ได้มาศึกษาอบรมทางด้านอาชีพนะครับเพื่อที่จะได้มีอาชีพมี รายได้เพื่อเลี้ยงครอบครัวและก็ตัวเองในอนาคตนะครับ
ค่ะ และถ้าเราพูดลักษณะของโรงเรียนเหมือนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มีโรงเรียนทั้งสปทสช โรงเรียนเอกชนเยอะแยะมากมายลักษณะของโรงเรียนของโรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้ล่ะคะเป็นโรงเรียนในลักษณะไหนคะ
โรงเรียนของเรานะครับก็จะรับเด็กที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปดถึงยี่สิบห้า ปีนะครับโดยที่
ค่ะ
ไม่จำกัดวุฒินะครับก็สามารถที่จะมาเรียนที่โรงเรียนนี้ได้นะครับแล้วก็จะเป็นโรงเรียนในฐานะที่เป็นโรงเรียนประจำนะครับโดยที่ทางโรงเรียนนะครับโดยการสนับสนุนจากมูลนิธิพระดาบสนะครับจัดอาหารนะครับแล้วก็เสื้อผ้ารวมทั้งอุปกรณ์การเรียนรวมทั้งมีหอพักให้เด็กได้อยู่นะครับโดยที่ไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะลักษณะของโรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะคุณผู้ชมค่ะมีลักษณะเฉพาะพิเศษเพราะฉะนั้นน้องๆที่มาที่นี่ก็จะต้องมีคุณสมบัติพิเศษการคัดเลือกคุณสมบัตินักเรียนที่จะมาเรียนที่นี่เป็นยังไงคะ
ในส่วนของคุณสมบัติของเด็ก ที่จะเข้ามาเรียนที่นี่นะครับทางโรงเรียนจะให้โอกาสนะครับสำหรับเด็กที่มีฐานะยากจนเป็นลำดับแรกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
และก็ รวมทั้งถึงความตั้งใจรวมทั้งถึงความมุ่งมั่นของเด็กๆที่อยากที่จะมาเรียนนะครับเนื่องจากว่าต้องมาอยู่ประจำนะครับเป็นระยะเวลาหนึ่งปี
ค่ะ อือหือพื้นที่การให้บริการล่ะคะ
ทางโรงเรียนนะครับจะ รับนักเรียนนะครับรับเยาวชนนะครับจากห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับตั้งแต่จังหวัดสตูลนะครับสงขลาปัตตานียะลาและก็นราธิวาสครับ
ค่ะ ค่ะสาขาวิชาที่เราจัดให้กับน้องๆที่นี่ล่ะคะ
ก็จะมีห้าสาขานะครับ
ค่ะ
สาขาที่หนึ่งก็เป็นสาขาช่างรถยนต์และก็เครื่องจักรกลการเกษตรสาขาที่สองก็จะเป็นสาขาช่างสีรถยนต์สาขาที่สามก็จะเป็นสาขาช่างซ่อมรถจักรยานยนต์สาขาที่สี่ก็จะเป็นสาขาช่างไฟฟ้าสาขาที่ห้าก็จะเป็นสาขาช่างเชื่อม
ในแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นส่วนใหญ่แล้วจะนิยมเรียนสาขาไหนมากกว่าคะ
ครับ ลูกๆมักจะชอบเลือกเรียนสาขาช่างยนต์เป็น
ค่ะ
หลักนะครับแต่ว่าในปีการศึกษานี้นะครับก็จะกระจายสัดส่วนนะครับคิดว่าให้เป็นสัดส่วนที่เท่าๆกันนะครับโดยที่เราจะมีศิษย์อยู่ทั้งหมดนี้หนึ่งร้อยคนแล้วก็คิดว่าจะกระจายไปสาขาละยี่สิบคนนะครับโดยเฉพาะสาขาช่างสีและก็สาขาช่างเชื่อมซึ่งเป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานเป็นอย่างมากนะครับ
อือฮึ ค่ะการต้องการของตลาดแรงงานแน่นอนว่าที่นี่ก็ต้องจัดให้น้องๆและบุคลากรที่มีคุณภาพและน้องจบไปอย่างมืออาชีพทำยังไงให้ ตลาดแรงงานต้องการนักเรียนของเราไปเป็นแรงงานอาชีพที่มีคุณภาพคะ
โรงเรียนของเรานะครับนอกจากตัวทักษะอาชีพแล้วครับที่ เราเรียกว่ามีความเข้มข้นในการ
ค่ะ
จัดการเรียนการสอนเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าเราเริ่มการเรียนนะครับตั้งแต่แปดโมงครึ่งจนถึงสี่โมงครึ่งทุกวันนะครับจันทร์ถึงศุกร์ในส่วนของวันเสาร์นี่ก็จะเรียนทางด้านทักษะชีวิตเรียนเรื่องอิสลามศึกษา เรียนเรื่องพุทธศาสนานะครับเพราะฉะนั้นนี่นะครับ ในแง่ของทางด้านวิชาการนะครับเราก็มีความเข้มข้นและในแง่ของตัวระเบียบวินัยนะครับ
ค่ะ
เรื่องของความรับผิดชอบนะครับที่นี่เนี่ยอาจจะฝึกเรื่องระเบียบวินัยกับเด็กๆเป็นอย่างมากนะครับเด็กๆที่ออกไป
อือฮึ
ฝึกงานนะครับแล้วก็ไปทำงานนี่ก็ได้รับความชื่นชมนะครับจากสถานประกอบการเป็นอย่างมากครับ
อือฮึ ค่ะ ค่ะสัดส่วนการเรียนเมื่อสักครู่ไปคุยกับน้องๆน้องๆบอกว่าจะเรียนในสาขาวิชาแต่ละสาขาวิชาสาขาละหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนเหตุผลที่เราให้น้องได้เรียนครบทั้งหมดแล้วก็หลังจากนั้นเรามีการไป ฝึกวิชาชีพด้วยแล้วกลับกลับมาอยู่ที่โรงเรียนด้วยอันนี้อยากจะให้ท่านผอ.เล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
คือในส่วนของวิชาพื้นฐานนะครับ
ค่ะ
จะมีหมวดวิชาพื้นฐานอยู่ห้าสาขานะครับเรียนจบอันนี้แล้วนะครับห้าเดือนเนี่ยนะครับ ใครที่ชอบและสนใจในวิชาชีพเฉพาะนะครับก็จะไปเลือกวิชาชีพเฉพาะเพื่อที่จะเสริมทักษะให้มีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นอย่างเช่นสมมุติว่าถ้าเด็กคนไหนที่สนใจเรื่องช่างเชื่อมเนี่ยก็จะไปเรียนช่างเชื่อมต่ออีกสามเดือนนะครับก่อนที่ออกไปฝึกงานเด็กคนไหนที่ถนัดและก็ชอบเรื่องช่างยนต์ก็จะไปเรียนเฉพาะ ส่วนของช่างยนต์เพิ่มเติมอีกสามเดือนนะครับเพื่อจะให้มีความเชี่ยวชาญในด้านนั้นๆเพิ่มขึ้นนะครับ
ค่ะ
โรงเรียนนะครับ จัดในการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาตินะครับระดับหนึ่งให้กับนักเรียนทุกคนนะครับโดยที่เรามีความร่วมมือกับสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานที่ยี่สิบสี่ YALA นะครับในปีการศึกษาที่ผ่านมานะครับนักเรียนของโรงเรียนทั้งหมดนะครับมีอยู่แปดสิบคนปรากฏว่าสามารถสอบผ่านมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาตินะครับ ในครั้งแรกนะครับ ร้อยละเก้าสิบนะครับ ที่เหลืออีกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับทางโรงเรียนก็จะจัดสอบใหม่ให้นะครับเพราะฉะนั้นนี่ เด็กที่จบของเราที่นี้นอกจากการสอบผ่านการวัดผลประเมินผลของโรงเรียนแล้วเนี่ยต้องให้ผ่านมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติด้วยครับ
อยากจะให้ท่านผอ.ได้พูดความสำคัญนิดนึงค่ะว่าการศึกษาสำคัญยังไงกันในการพัฒนาเยาวชนในพื้นที่ค่ะ
การศึกษามีความสำคัญมากนะครับเพราะว่าการศึกษานี่จะสร้างคนให้เป็นคนดีนะครับเพราะรวมทั้งการศึกษาจะช่วยทำให้คนมีความรู้มีทักษะที่จะ นำไปสู่การประกอบอาชีพ เพราะฉะนั้นการที่ทำให้ เด็กเยาวชนเป็นคนดีและก็เป็นคนที่ มีอาชีพมีงานทำจะมีความสำคัญต่อการ พัฒนาประเทศนะครับรวมทั้งในการดูแลครอบครัวของเขาเองและก็ ดูแลในการที่จะช่วยเหลือสังคมต่อไปด้วยครับ
ค่ะค่ะวันนี้ขอบคุณท่านผอ.ค่ะมาพูดคุยกับเราคุณผู้ชมคะและนี่ก็คือโรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้นั่นเองค่ะโรงเรียนดีมีคุณภาพฝึกทักษะชีวิตและรวมไปถึงสร้างคุณลักษณะที่ดีให้กับน้องๆเยาวชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
ช่วงรู้ไว้ใช่ว่า
สวัสดีค่ะ เจอกับครูภูอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้คำที่เรามักจะเขียนผิดในชีวิตประจำวัน วันนี้ครูภูจะมานำเสนอคำว่าอนุญาตอ่ะอนุญาตเขียนอย่างไรเราไปดูกันนะคะ คำว่าอนุญาตที่ถูกต้องนะคะ ออ่างนอหนู สระอุ ยอหญิง สระอา และตอเต่า แต่เรามักจะเขียนผิดก็คือใช้คำว่าอนุญาตเหมือนกัน แต่เราจะใช้สระอิเข้าไปนะคะ ซึ่งสองคำนี้นะคะ เขียนเหมือนกันแค่เพิ่มสระอิเข้าไปคำที่ถูกต้องก็คือ ตัวนี้คำนี้ไม่ถูกนะคะ อนุแปลว่าน้อย ญาติแปลว่าเครือญาติคงไม่มีใครอยากมีญาติน้อยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูประโยคต่อไปนะคะ ประโยคคำง่ายๆวันนี้ คือ ขอ อนุญาต เข้าห้องน้ำ เป็นยังไงกันบ้างคะคำว่าอนุญาตไม่ได้ยากอย่างที่คิด เหมือนที่เกริ่นไปทีแรกนะคะ ถ้าไม่อยากมีญาติน้อย ก็เขียนอนุญาตให้ถูกต้อง ต่อไปจะเจอคำอะไรนั้น ต้องติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ครูภูลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
คุณผู้ชมคะและนี่ก็เป็นบรรยากาศของการเกาะติดสถานการณ์การเรียนรู้ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อีกครั้งหนึ่งนะคะเราได้เห็นภาพบรรยากาศการเรียนรู้ของน้องๆลูกพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะโรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้จัดการเรียนรู้ให้กับน้องๆนะคะน้องๆได้เห็นความสำคัญของการเรียนรู้และสิ่งสำคัญนั่นก็คือจะทำให้น้องๆค่ะนำความรู้และทักษะวิชาชีพที่นี่นะคะไปสร้างอาชีพสร้างรายได้มีงานทำนั่นเองค่ะและสิ่งสำคัญอย่างที่บอกไว้นะคะว่าศิษย์พระดาบสทุกคนค่ะเป็นคนดีมีคุณธรรมและมีจิตอาสา เป็นคนดีสู่สังคมในอนาคตได้อย่างดีที่สุดค่ะ ครั้งหน้านะคะ รายการของเราค่ะ จะพาคุณผู้ชมมาร่วมเกาะติดสถานการณ์การศึกษาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ถึงกระบวนการการเรียนรู้เรื่องไหน คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ในรายการตะวันยิ้มทุกวันเวลาเดียวกันนี้ค่ะสำหรับวันนี้บีและทีมงานตะวันยิ้มลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
ให้ทุกการเรียนรู้มันเปี่ยมไปด้วยความหมายเติมพลังของคนรุ่นใหม่ไปกับตะวันยิ้ม